เฮ้กายก็สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่กลางป่าเลยจ้า หุ่นเห็นแต่หมวกเลี้ยวไปเห็นแต่หมวกแดงๆทั้งผูจ้า วันนี้สามสี่พี่น้องจ้าเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะชวนเบาเอือกับเบาหนามเพิ่นจอดรถไว้บ้านตุ้ยๆเพิ่นมาปลุกตุ้ยๆแล้วตุ้ยๆคือสิเมื่อยเลยลุกบ่ได้นะคะ มื้อนี้มากับลีโอ ยายบัว และก็ลุงพรสี่คนนะพี่น้องเอ้ยเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้า มาติดตามหานำกันจ้า นี่นี่นี่สิมาเบิ่งว่ามันเห็ดกินหรือเห็ดบ่กินอันนี้ อันนี้มันเห็ดกินไหม แต่มันก็จะคือเห็ดข่าอยู่นะ อืมแต่ว่าบ่กล้าเอาบ่เคยเก็บได้เห็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไม่เอานะคะ เพราะว่าเขากระตัดเบิ่งแล้วเขาบ่เอาเด้ เนี่ยมาเบิ่งดอกนี้น่าจะใช่ อันนี้น่าจะใช่เห็ดกิน เห็ดหน้าแหล่จ้า หน้าแหล่หน้าแหล่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน แยกกันได้กะลิโอนะ เขาก็เลย จับกล้องเองเก็บเองเลย <laughs> อาหมานหมานแหกหมาน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็ดนะ
เห็ดไม่ใช่เห็ดกินเธอ
คือหลายแท้
มันไม่ใช่เห็ดกินนี่โอ้ยอยากได้แต่
มันโมเมนต์เห็ดข่าติ
ดอกนะคล้ายๆอย่าคือเห็ดข่าแต่มันโมแมน สวัสดีจ้า เธอน่ะถือ
ของแม่กระตาเฮาหลาย
เธอถือ
สวัสดี
ฉันอยากเก็บวันนี้
นี่พี่น้อง เห็ดละงูอีกแล้วพี่น้องนี่
นี่เด้อเดี๋ยวคันเจ้าจะ
โดยโดยโดย นี่จ้ะ
ไปหาเอาแต่ดอกหนุ่มมานี่ บ่ไหวดอก
สองผัวเมียเพิ่นบ่เอาพี่น้อง
เมื่อวานเนี่ยเอาเมื่อแล้วมันเละตุ้มเป๊ะเบิดมันกระตาน้อยเด้
นี่ อืม จ้ะ นี่พี่น้องเห็ดนาแลดอกงาม
ถ้าเอาเขาสิได้ลายอยู่ หน้าแร่แล้วเนี่ย
ๆมันเถากับสร้างมันแค่มันแข็งแข็งเห็ดนาแล ไปรุ่นต่อ
คนกับ อู้ อยากได้แต่รุ่นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อยากได้แต่รุ่นแบบนี้จังเลย
อืม
มากรีดจัง
อืมจ้ะ ดอกหนึ่ง มันอยู่คนละฝั่งลูกกับแม่
โอ้ยแม่กับลูกกับลักลี่
แข็งอยู่บ่
อืม
เห็ดเนี่ยมันแข็ง
แม่ แม่กับลักลี่ลูก
อืมแล้วแสะๆมากแล้วไปไป
ฝนมาอีกแล้วมึงดูทางเธอ
บ่วัน
จับ โอ
อืม้
ยจนโซม
จนโซ่
โอ้ยเฮ้ยมันบ่ได้แล้วนี่
เอาบ่ได้บ่
อืม
โอ้ยเอาได้บ่ล่ะ
มัวดังมอง
มันเอาได้บ่
ฝนตกได้อยู่แค่ โอ้ยเฮ้ย
หึ
โอ้ยคอยแน่ โอ้ย
มันแข็งบ่
อืมแข็ง แข็งดี
อืม
เอามันคือบ่เป็นหมู่แต่
หินงามอีดีพี่น้อง
สวยนะ สวยเป็นมอง
เบิ่งเนี่ย โคตรงามเลย อืม มันเป็นร่องมาพี่พี่น้อง ทางนี้มันสิเป็นน้ำตก งามเด้ เห็ดขาวพี่น้องเห็ดขาวเอออ่อนอยู่เอาไป
โอ้ยมันนี่มาบ่ถือฟองแล้วพี่น้อง
ใส่แกงหน่อไม้เอา
เห็ดขาวเหรอ
อืม
โอ้ เห็ดติ้วเห็ดติ้ว
เห็ดขาวเห็ดติ้ว สองเถาจะไปใส่
จ้า ลงสนกันแล้วพี่น้อง
ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บ
ลงสนกันแล้ว
ๆอากาศแบบมีแกงหน่อไม้ร้อนๆเลยครับ โอ้ยหล่อมากไกลเลยได้นี่ถ้าแถวไกลให้บ่เต็มกระตาละบ่ปานนี้นะเต็มกระตาเลยปานนี้นะ
ได้เห็ดครับ มันออกแถวใกล้แล้วคอยว่า ถ้าเขาจะหาไปมองว่าพักของมัน
ปะปะเลาะเมื่อ นี่ นี่ไง มีดอกเดียวหรือ
พ่อนอนขึ้นมาก็ได้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยากจนขาลาก โทรหายายบัวลงกันแล้วบัดนี้
ไปไปหาต่ออีก
ไปคนละทิศละทางเลย จังเลย
แล้วก็ผุดดอกหนึ่งข้างหลัง
โอ้ยย่างจน
แข็งบ่
ขาลากแข็งอยู่ ฝนตกมาใส่มันพี่น้องเอ้ย
พุ่นข้างหลังพุ่นดอกหนึ่ง บักใหญ่
ใช่
อันเดี๋ยวได้เหงาใหม่ฟังนู่น
โอ้ เหี่ยวแพ้ ไม่ได้เลย
นะ น้อง
นี่แค่เอาเฮ็ด
นี่พี่น้องสองดอกบักงามๆมัน
ทางนี้
แล้วก็นี่พี่น้อง
นี่ก็ดอกหนึ่ง จูมมันทาง
อืมเอา เสร็จ
โอ้ยทางนั้นก็ตักมาเต็มแล้วก็จัก
อืมดอกงามเลยลิ
โอ้ยกะเฮ็ดอีห่ำเลย
เอ่ยบัวได้มือนะพ่นข้างในนะดอกบักใหญ่มัน
บอกลองไป
อืม อืมดอกงามอะลิ
โอ้ยลูกมัน ลูกมันเหรอ ได้เพื่อวื้อเพื่อเวอยู่ด้วยนะ
อืม หาต่อพี่น้องหาต่อ อ๋อ เพิ่งเห็นดอกหนึ่ง มีดอกเดียวนี่บ่ เต็มป่าพี่น้องเอ้ย ย่างตามก้นกันหลายๆ
จ้าเมื่อนี้ตั้งใจไว้ เพราะว่าตาลงซื้อสองตา
<laughs> มานอยู่บ่
เนาะ
อืม
ห่วยเลย
มันอยากห้วยแล้วคนนั้นบอกว่าโอ้
ผมไม่ว่าโอ้ยเราเป็นยังเก็บตัวคนชื่อรู้ท่านเปื่อยหลาย
อ่ะ <laughs> อืม <laughs> ได้บ่ <laughs>
เนาะ
นี่จ้า นี่พี่น้องงามมะลิ งามมะลิ งามมะลิพี่น้อง งามจริงๆ นี่เฮ้ยมาเก็บ
โอ้ยเมื่อย โอ้ละหนอมัน เฮ็ดค่ะ
เขาเอาเบิดแล้วเราอะเขาเอาเบิดแล้วเราอะ
โอ้ยเนาะเป็นวีคือ
อยากเจอเป็นหมู่เป็นหมู่ชักสิบหมู่นะ
เป็นวีอยู่คือเมื่อวาน
อืม
อยากได้หลายๆได้เฮ็ดขา
รุ่นต่อพี่น้องอ๋อคือออกหน่อยแท้ นะพี่น้อง
เนาะมันบ่เป็นหมู่คือเมื่อวาน
อืม
มองเฮาเก็บน่ะก็บ่ได้มีได้
แม่นบ่กับแม่ใหญ่นั่นหล่อเบิดแล้วเราอะเขาเอาเบิดแล้วเราอะ
เออ
อืม
ได้หลายๆได้พี่น้องเอ้ยอยากมาต้มอ่ะ
เก็บหอมออมริบพี่น้อง
ยายบัวเพราะว่ายังได้อยู่ล่ะเพราะว่า
อยู่ทางห้วยแดงนั่น
ไปจังเลยพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง
สี่ห้าดอกบ่ใหญ่ ข้อยอยากได้มาต้ม ไว้หลายๆนี่นะ อืม
เดี๋ยวจะมีสองดอกพี่น้อง
อุ้ย
สามดอก
มีดอกน้อย เอานะ เดี๋ยวบังดู
เฮ็ดละโงกติ
คือเป็น บ่แม่น
บ่แม่นบ่เอาได้
ผีเบื่อ เฮ็ดผีเบื่อ เฮ็ดคนเบื่อ
นี่สองดอก
โอ้ยเนาะ อยากเจอเยอะๆจังเลย
สีล้อกับรถจอดอยู่นี่
เนาะ ไม่ได้ดีวะ
รอแถวนี้ก่อน จ้าพี่น้อง โอ้ยเห็ดปวกตาบเน่าละ เน่า อะไรเพอเวอร์อยู่นี่ เห็ดอะไร พี่น้อง อืม ยังแข็งอยู่พี่น้องเลย เขา อันนี้ดอกบาน
อีหยังบ่
เน่าแล้ว
มันคือบ่ออกเลย แต่เก้านะเนาะโอ้
นี่จ้ะ
วันนี้วันนี้
ย่างไปใส่กับมีแต่คนคนน่ะบ่เว้า
วันนี้เราไม่หมาเลยอ่ะทุกคน
กลุ่มหนึ่งสี่ห้าคนยังสิให้ได้เฮ็ดอยู่ อือทางบ่มานก็บ่เป็นหยังได้พอแกงอยู่ดอกมื้อนี่นะ
อืม ได้ได้เดินดู ได้
อืมเฮ็ดทานไงพี่น้อง
ทานเลือด
อืม
ดอกเดียวนี่บ
อืมนะ
่
ดอกทองกีตาแมว้
โอ ย ทำแบบนี้ได้พวก
สิหาเบิ่งได้นี่แล้วก็ออกแล้วก็ไปเบิ่งในหอจะปูแล้วก็สิเมื่อพี่น้อง
แต่พอแกะ โอ้ยโง่มากพี่เลยพี่น้องเอ้ยฮอดฮอเจ้าปู่แล้วจ้ามาเบิ่งอยู่ในหอเจ้าปู่คันบ่ได้แล้วกะกลับบ้านจ้าเมื่อยแล้วหิวข้าวแล้วส่วนยายบอกกับไอ้พรกับเพิ่นว่าให้เมื่อก่อนเพิ่นว่าเพิ่นหาอยู่ทางเพิ่นเพิ่นเห็นอยู่ลงสนกันโอ้ยคงเบิดคักเบิดแน่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีทางไปต่อแล้วเนาะเฮ็ดหอยยังมันหน่วยใหญ่แท้นี่พี่น้องสวดปลาลูอยู่เอาพุทธกันไปไปเมื่อเมื่อเมื่อแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้รู้สึกว่าหากินไก่ก็บ่มาหากินไก่ก็บ่มา
มันห่วยแล้วไปบ่ถือป้องแต่ว่าพวกนี้ดินี่แหละพี่น้อง
แต่ว่าซุมเพิ่นลงห้วยแดงอะสิได้อยู่น่าสิได้อยู่ดอกซุมเพิ่น
ยังว่าบ่ได้ก็พอได้แกงอยู่จ้าอุ้ยจะมันทิ่มแห้ง
มีเอาใส่น้ำกันเนี่ยอีน้ำมัน
หอยนะเอาหยิบใส่
มักหอย อันนี้ไข่เห็ดละโงกอยู่เด้นี่
แม่นบ่
อืม
เห็นละงากหรือเปล่า
ปาดเบิ่งเบิ่งล่ะ
โอ้ย
จนดมเบิ่งล่ะหลายหน่วยอยู่เด้
ถ้ามันเหลืองบ่ล่ะ
ปาดเบิ่งดมเบิ่งยายบัวว่า
นี่ใส่ เออ
แม่น
ละโงกเหลืองบ่พี่น้อง
หลายอยู่หลายไข่อยู่
ปาดมันด้วยนะมันหักเหลืองอยู่นี่เออเห็ดละโงกเหลืองกินโล
อันนี้กินได้แต่ว่า
เออเห็ดข่าโอ้ยบ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศได้ซ้ำนี่จ้าเมื่อไรใช้ขนมออกมากินนะยังอยู่
นี่เดี๋ยวขนมตุ้ยตุ้ยยังตื่นหรือเปล่า
จากเมื่อรถเฮาพักผ่อนมานี่มันเมื่อยแหละหยุดสต็อปการหาเห็ดไว้เพียงซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องมันเริ่มห่วยแล้วเนาะปะ
สวัสดี
กามคลิปหน้าก็แล้วกันขั้นบ่เมื่อยจ้ะ